ผมมีไม้ขีดสองก้าน เดี๋ยวผมจะมาสาธิต การเกิดไฟฟ้าสถิตให้ดูโดยใช้ไม้ขีดนี้ อย่างที่เราเคยทดลองกันตอนเด็ก เราจะเอา ไม้สองชิ้นมาถูกัน แบบนี้นะครับ แล้วมันจะเกิดไฟฟ้าสถิต ดูดีๆนะครับ มันจะมีแรง เป็นแรงแม่เหล็กขั้วบวกและขั้วลบ ผลักออกจากกัน เป็นวิทยาศาสตร์ สมัย จริงๆมันเป็นกลครับ ผมเป็นนักมายากล ซัลเวียมักจะอ้างวิทยาศาสตร์ทฤษฎี ในการนำเสนอ แต่จริงๆแล้วทุกคนรู้ว่า ผมเป็นนักมายากลใช่ไหม มัน คือ กล แทบทั้งสิ้น แต่จะว่ามันไม่เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์เลยมันก็ไม่ใช่ กลที่ผมแสดงให้ดูเมื่อกี้เนี่ย จริงๆไม่อยากเรียกว่ากลหรอก มันเป็นทริคง่ายๆ มันเป็นทริคที่ง่ายมาก ถ้าเกิดจะเรียกว่ากลก็คือเป็นกลที่ง่ายที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้ ซึ่งผมจะสอนคุณ เอาไปเล่นสนุกกับเพื่อนนะครับ ไม่ห่วง มันง่าย อุปกรณ์ก็จะมีไม้ขีดสองก้าน และ มันผลักออกจากกันได้แบบนี้เห็นไหมฮะ ดูเหมือนไม่มีอะไร แต่จริงๆแล้ว ไม้ขีดสองก้านเนี่ย ถ้าเราจับอยู่เฉยๆ คือ ธรรมชาติเลยนะ ไม่ไม่เกี่ยวกับกล มัน มันจะไม่สามารถ ผลักออกจากกันไม่ได้ ว่าจริงๆมันมีความลับอยู่ คุณพร้อมที่จะรู้หรือยัง ความลับมันก็คือ ไอ้นี่ มันคือ ไส้ไก่รถจักรยานยนต์ ตัดออกมา เอา ยาวประมาณนี้ เห็นไหมครับ ไปซื้อนะครับ อย่าไปดึงเอาออกจากรถจักรยาน เพราะว่ารถจักรยานมันจะวิ่งไม่ได้ ยางมันจะแบน นะ ตัดออกมาใช้แค่นี้ อันเนี้ย คือความลับ เราเอาไม้ขีดก้านหนึ่ง ใส่ไว้ ที่ไส้ไก่ แบบนี้ เห็นไหมครับ แล้วเรางอให้เป็นรูปตัว ยู ถือไว้มือหนึ่ง แบบนี้ เพื่อนคุณจะไม่รู้ว่า ไม้ขีดที่คุณถืออยู่ มันมีไส้ไก่อยู่ พอคุณจับไว้อย่างนี้ สีมันก็จะกลืนๆกันกับไม้นะ คุณถือไว้แบบนี้ ก็เหมือนกับคุณถือไม้ขีดธรรมดาสองก้าน แล้วคุณก็อ้างทฤษฎี ตรงนี้สำคัญมากนะครับ คุณจะไปเล่นธรรมดาไม่ได้ ยิ่งกลง่ายๆเนี่ย ทฤษฎีสำคัญ เนื้อเรื่องสำคัญ ความแตกต่างของมือสมัครเล่นกับนักมายากลมืออาชีพคือ การนำเสนอที่ดีจูงใจคนได้นะครับ ให้สนใจ ถ้าคุณอยู่ดีๆ เอาไม้ขีดมาสองก้านแล้วมันแยกออก เพื่อนก็เอ็งทำอะไรของเอ็งวะ อะไรอย่างเงี้ย ไม่ ไม่น่าสนใจ สำหรับผมจะใช้ หลักการของไฟฟ้าสถิต มาเป็นเนื้อเรื่องนะครับ คุณอาจจะตามผมหรือว่าคุณอาจจะ เปลี่ยนเนื้อเรื่องก็ได้ อันนี้คุณไป create เองได้เลย แล้วแต่ อ่าอย่างผมบอกว่ามันเป็นไฟฟ้าสถิตใช่ไหมผมก็ถูถูถูและพอผมจะเอามาวาง อันเนี้ยผมเสียบ เข้าไป อีกด้านหนึ่ง หลอดอีกด้านหนึ่งของไส้ไก่ มันก็จะเป็นรูปนี้ นะฮะ แล้วพอจับ แล้วคุณคลายมือออก มันก็จะค่อยแยกออกจากกัน อย่างช้าๆ สวยๆ เหมือนประหนึ่งว่ามันมีไฟฟ้าสถิต ปุ๊บ คุณเอาไปเล่นสนุกกับเพื่อนคุณได้ ถ้าคุณแสดงได้ดีเพื่อนคุณจะยิ้ม เขาจะมันไม่ถึงกระทึ่ง เฮ้ย โอ้ ทำได้ไงวะ เฮ้ย อะไรมันไม่ถึงขนาดนั้น แต่คุณจะได้รอยยิ้มจากเขาแน่นอน ถ้าคุณทำได้ดี แต่มันจะมีพวก ปากหอยปากปูอ่ะ พวกเพื่อนสนิท อันเป็นที่รักของคุณอ่ะ เฮ้ย กลอะไรของมึงวะเนี่ย กาก โอ้ กระจอกว่ะ ไร้สาระอะไรเงี้ยครับ มันจะมีค่อนแคะเยาะเย้ยถากถาง วิธีการแก้ปัญหาก็คือ ยื่นให้มัน อ่ะ กากใช่ไหม ลองทำดูดิ คุณยื่นให้เนี่ย คุณดึงไส้ไก่ออก คุณยื่นให้ไปแต่ไม้ขีด เสียบไว้กับไส้ไก่ กากใช่ไหม ดึงปุ๊บ ไส้ไก่อยู่ที่มือ อ่ะ ลองไปทำดูดิ ทำได้อย่างกูไหม ขออนุญาตใช้ภาษาโบราณนะครับ พวกคุณพูดกันเอง ปกติผมจะไม่ค่อยใช้ เพราะว่าผมเนี่ยคุยกับ อ่า คนแปลกหน้าซะเยอะ เพราะฉะนั้นผมจะใช้ภาษาสุภาพไว้ก่อน จริงๆผมก็ไม่ใช่คนสุภาพอะไรมากมายหรอก ธรรมดาธรรมดานี่แหละ แต่ว่า ใน ใน ในเพจจะเห็นว่าผมเนี่ยมักจะใช้ภาษาสุภาพ มันเป็นความเคยชินนะครับ ผมพบปะผู้คนเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นคนแปลกหน้าเพิ่งเคยเจอกันครั้งแรกเราก็ต้องสุภาพไว้ก่อน นะฮะ สุภาพไว้ก่อนดีที่สุดครับ ไม่ว่าจะแปลกหน้าหรือว่ากับเพื่อนสนิทก็ตาม ถ้าเราให้เกียรติเขาเขาก็ให้เกียรติเรานะครับ ยื่นให้อ่ะ คุณบอกว่ามันกระจอกใช่ไหมอ่ะ คุณลองทำเลย ตอนนี้มันจะเครียดแล้ว เฮ้ย กระจอก เออ ว่ามันกระจอกนะ แต่ พอมันเอาไปทำมันจะทำไม่ได้ เพราะมันไม่มีไอ้นี่ เพราะมันไม่รู้ว่าใช้ไอ้นี่ และเพราะคุณไม่ได้ยื่นให้มันไป นะฮะ เป็นทริคง่ายๆ มันง่ายมาก จริงๆมีหลายกล ที่ผมอยากจะสอนแต่ว่า มัน ผมไม่แน่ใจว่าสอนไปแล้วจะจะทำได้หรือเปล่า เพราะว่าบางทีมันต้องใช้ทักษะ ฝีมือ สูงอาศัยการฝึกฝนนานอะไรแบบนี้ครับ แต่ถ้ามี ถ้าผมนึกออกนะ ทริคง่ายๆแบบนี้มีเยอะครับ จริงๆมีนับไม่ถ้วนเลย ที่ใช้ของรอบๆตัวมาเล่นแบบเนี้ย ผมก็จะมา มาสอนให้คุณ อีกนะครับ ถ้าผมนึกออก